หมดเลยจ้ะ
สวัสดีครับมาดูรูปเหมือนปั๊มเขากว้างเนื้อทองแดงหลวงพ่อพรหมนะ พอดีมี คนมาขาย ก็เลยถ่ายให้ดูว่าถ้าพระติดเลี่ยมเราจะพิจารณายังไง
แล้วก็ใส่นมสด
พระเนื้อทองแดงนะครับเขากว้างในเนื้อทองแดง ดูจากพิมพ์หน้าเห็นไหมครับหน้าหลวงพ่อพรหมเราจะเห็นมีเส้นซ้อน เส้นซ้อนเยอะตามเส้นหน้าผากตาม เส้นตาปากมีความคมพระผ่านการใช้มา พระปั๊มหน้าผากลั่นๆล้าวๆอย่างเงี้ย พระมีโอกาสแท้แล้วนะ พระมีโอกาสแท้แล้ว เราดูหลังเห็นไหมครับ หลังเนี่ยมีคีบจากการปั๊มเนี่ยพับมาด้านหลังเนี่ย หลังคอตึงเห็นไหมครับคมเนี่ยพระแท้แน่ ดูจากผิวพรรณเนี่ยพระแท้แน่ แต่ว่าพระอยู่ในเลี่ยมเราต้องดูให้มั่นใจ เพราะว่าการซื้อเนี่ย จะซื้อผิดพลาดไปมันจะไม่ดีนะครับอย่าชะล่าใจ แนะนำจุดว่า เราก็ดูเส้นคอข้างขวาดูตัวตัดนะ หูขวาพระหูขวาพระ เห็นเส้นสี่เส้นไหมเส้นสี่เส้น เนี่ยเส้นสี่เส้นเนี้ยเกิดจากตัวตัดเห็นไหมครับเกิดจากรอยตัดเนี่ย ดูให้มีเส้นสี่เส้นเนี้ย รอยตัดสี่เส้นเนี้ยแท้แน่นอนแท้แน่นอน นะพระองค์นี้ก็จะแท้แน่นอน ซื้อได้ นะซื้อได้แล้ว ทั่วไปเนี่ยความคมเห็นไหมดูเส้นจีวรนะครับส่วนพิมพ์ลือสั้นลือยาวเนี่ยไม่มีผลกับราคาเท่าไหร่ นะดูความสวยอย่างเดียว เห็นไหมครับเส้นจีวรเนี่ยเป็นเส้นเลย จริงๆแล้วมันมีตัดข้างแขนเนี่ยมันจะหยาบ แต่ว่าพระมันจะถ่ายยากหน่อย ตัดข้างแขนเนี่ยข้างแขนอย่างเงี้ยแนวเนี้ย มันจะหยาบนี่ก็ดูมองเห็นนะ มองเห็นว่าพระตัดหยาบนะ เนี่ยจะหยาบหยาบนูนเป็นลอนๆอย่างเงี้ยก็มองเห็นอยู่แต่หลักเลยให้ดูเส้นคอไว้ก่อน เส้นคอสี่เส้นใช่ไหมครับเนี่ย เส้นคอสี่เส้นเห็นชัดเลย อย่างเงี้ยแท้แน่นอน โอเคซื้อได้ครับ